รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุข
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม CP RAM The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน
ปตท.พลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขนะคะ วันนี้มาเจอกับ French Fry อีกแล้วค่ะ คิดถึงกันไหมคะ วันนี้ French Fry พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้าน La Passe de Mont ค่ะ ร้านเขาตั้งอยู่ที่รัชดาซอย 3 แยก 5 นะคะ มีทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ บรรยากาศน่ารัก feel เจ้าหญิงมากๆ อาหารอร่อย เครื่องดื่มอร่อย ขนมก็อร่อยนะคะ ใครที่อยู่แถวนี้ แวะมาได้หรือว่าใครที่ขับรถเข้าไปที่จอดรถกันด้วยนะคะสำหรับข่าวแรกในวันนี้ค่ะน่าสนใจค่ะ ให้คุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
ไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาและเมืองสุขสยาม พร้อมด้วยพันธมิตร ชวนอิ่มอร่อย อิ่มบุญและอิ่มใจกับงานเจลิเชียสเจต่อใจ คัดสรรเมนูเจแสนอร่อยเปี่ยมมงคลจากร้านดังในไอคอนสยามและเมืองสุขสยาม มาให้เลือกชิมและช็อปอย่างจุใจ รวมกว่า 1,000 เมนู 100 ร้านค้า
การรวบรวมอาหารเจปีนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากปีที่ผ่านๆมามากมายนะครับ โดยดูที่วัตถุดิบนะครับใช้ plant-based ใช้โปรตีนเกษตรนะครับร่วมกันรังสรรค์เมนูเพื่อให้คนที่ทานอาหารเจในปีนี้เนี่ยได้มาร่วมกันทานอาหารเจนะครับแล้วก็ยังได้บุญจากการที่เราได้มีการทำบุญ มีการรวบรวมอาหารเจ เพื่อบริจาคให้กับชุมชนทุกวันนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สิ่งที่สำคัญที่สุดในเทศกาลกินเจของเมืองสุขสยามเนี่ยนะครับ ปีนี้เราได้ จำลองเจ้าแม่กวนอิมปางพันกรนะครับที่เป็นปางพิเศษคือประทับยืนบนเต่ามังกรนะครับซึ่งก็จะสักการะบูชาเพื่ออายุยืนนะครับเพื่อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและขอพรโชคลาภนะครับ
เมืองสุขสยามยังได้อัญเชิญพระโพธิสัตว์กวนอิมปางพันกรที่สุดแห่งความเมตตาปกปักรักษา คุ้มครองปลอดภัย มาประดิษฐานบริเวณประตูสุขสุวรรณศาลาณเมืองสุขสยามชั้นจีไอคอนสยาม ให้ได้กราบสักการะบูชา พร้อมจัดการแสดงทางวัฒนธรรมไทยจีน เสริมบรรยากาศในช่วงเทศกาลกินเจ ร่วมอิ่มบุญอิ่มใจตลอดเทศกาลกินเจได้จนถึงวันที่ 11 ตุลาคมนี้ค่ะ ไทยเทพรสเอาใจสายหวานทานเจด้วยไอศครีมกะทิลอดช่องซีอิ๊วขาวเมนู signature ที่หาทานได้เฉพาะเทศกาลกินเจปีละครั้ง ด้วยสูตรผสมพิเศษแปลกใหม่อร่อยชื่นใจไม่ซ้ำใคร พร้อมฉลองครบรอบ 70 ปีซอสภูเขาทองผ่านกิจกรรม ซอสภูเขาทองรสนี้ดีต่อเจ มื้อนี้ดีต่อใจ จัดเต็มเวิร์กช็อปจากเชฟป้อมหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุล ส่งต่อสูตรแก่ผู้ประกอบการร้านอาหารถึง 42 แห่ง เพิ่มสีสันให้เทศกาลกินเจปีนี้พิเศษยิ่งขึ้น
สำหรับปีนี้นะคะภูเขาทองนะคะก็ได้มาออกบูธนะคะที่ ตลาดยิ่งเจริญนะมีการทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ทำให้การทานเจไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะคะปีนี้เรามี ไอศครีมลอดช่องคาราเมลซีอิ๊วขาวนะคะซึ่งเป็นสูตรเจนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นตัวใหม่เลยที่เพิ่งคิดค้นกันมาสดๆร้อนๆนะคะก็จะเป็นเค้กกล้วยหอมคาราเมลซีอิ๊วขาวเจนะคะซึ่งเรามีแนวความคิดที่ว่าซีอิ๊วขาวของภูเขาทองอะค่ะมีความไม่เค็มจัดมีกลิ่นนวลๆหอมๆนะคะซึ่งนอกจากเอามาทำอาหารคาวแล้วเนี่ยยังเอามาใส่ในอาหารหวานก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
ความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้นอกเหนือจากไอศครีมเย็นฉ่ำชื่นใจแล้วภูเขาทองยังเซอร์ไพรส์เหล่าแฟนคลับอาหารเจ ด้วยเมนูที่กำลังเป็นกระแสยอดนิยมอยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือเค้กกล้วยหอมซอสคาราเมลซีอิ๊วขาว เค้กเนื้อนุ่มที่จัดเต็มด้วยกลิ่นหอมเนื้อสัมผัสแน่น เพิ่มท็อปปิ้งด้วยซอสคาราเมลสูตรพิเศษ จากน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวผสมซีอิ๊วขาว เป็นอีกเมนูที่พลาดไม่ได้และรับรองติดใจอย่างแน่นอน นายเอกนัฏ พร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม นำทีมงานเข้าเยี่ยมชมกิจการของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือสวห.ซึ่งตลอด 20 ปีที่ผ่านมาได้พัฒนางานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีฮาลาลเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมฮาลาลมาอย่างต่อเนื่อง
ผมในนามของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับวันนี้พร้อมกับทีมงานท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมท่านอธิบดีกรมส่งเสริม แล้วก็ทีมงานเลขารัฐมนตรีนะครับ ก็ถือโอกาส มา ขอความรู้ จากศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจากท่านอาจารย์ดร.วินัยดาลันนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับมีท่าน รองอธิการบดีดร.พรอนงค์มาร่วมอยู่ด้วย อุตสาหกรรม ฮาลาลเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตในบ้านเรามีโอกาสที่จะเติบโตมาก ทั่วโลกเนี่ยบริโภค ฮาลาลที่เป็นมุสลิม 17% ก็จริง แต่ยังมี ประชากรในโลกที่ไม่ใช่มุสลิมที่บริโภคฮาลาล อีก 72% นะครับ แต่ผมเห็นว่าจริงๆแล้ววันนี้ต้องบอกว่า สำหรับประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องดีที่ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลได้รับการยอมรับจากประชาคมโลก นะครับ ขนานนามกันทั่วโลกเลยว่าศูนย์นี้เนี่ย ถือว่า เป็นพื้นที่ที่หลอมรวมเอาหลักของวิทยาศาสตร์มา จับมากับศาสนานะครับ เพื่อที่จะสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็สร้างการยอมรับ ด้วยผลของวิทยาศาสตร์
สวหได้พัฒนาแพลตฟอร์มไทย โดยประยุกต์ใช้ AI ในการวางระบบ งานห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์ และบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ เพิ่มความสามารถด้านการแข่งขัน ซึ่งนี่คือภาพความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมฮาลาลประเทศไทย ที่ก้าวเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างแท้จริง ไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาร่วมกับ SM Entertainment เอาใจเหล่าแฟนคลับ aespa ด้วยการสร้างปรากฏการณ์พิเศษครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กับการยกเอานิทรรศการสุดล้ำ POTD aespa Exhibition in Bangkok จากเกาหลีใต้มาไว้ในกรุงเทพให้แฟนๆ ได้สัมผัสใกล้ชิดกับสี่สาวไอดอลผ่านการจัดแสดง media art ที่ผสานโลกแห่งความเป็นจริงเข้ากับโลกเสมือนได้อย่างสมจริง เป็น Immersive Experience ที่ให้ความรู้สึกราวกับได้เข้าไปอยู่ในโลกส่วนตัว ซึ่งแทบจะไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนของ aespa ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 ตุลาคม ณ ชั้น 7 ไอคอนสยาม เพื่อให้แฟน ๆ ได้ทำความรู้จักกับไอดอลที่ชื่นชอบมากขึ้นไปอีกขั้น อย่างใกล้ชิดและเป็นกันเอง Low Carbon เขาใหญ่ for All เขาใหญ่ Car Free Day 2024 ร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับคนรักโลกณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ กิจกรรมดีๆ เพื่อสุขภาพแบบวิถี low carbon ชมนิทรรศการ Primates and Me นิทรรศการวานรณห้องแสดงนิทรรศการ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเขาใหญ่ พร้อมเดินป่าสัมผัสเสียงจากธรรมชาติป่าพญาเย็น
คือกิจกรรมในวันนี้เนี่ยจริงๆแล้ววันปลอดรถโลกเนี่ยเราจัดเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ ซึ่งทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยได้ให้ปิดนะคะตั้งแต่ตี 5ปิดอุทยานตั้งแต่ตี 5ถึง9โมงเช้านะคะเพื่อจัดกิจกรรมปั่นทั้งสองฝั่งเลยนะคะคือฝั่งเนินหอมและฝั่งธนรัตน์แล้วก็เดินวิ่งนะคะแบบอิสระเราไม่ต้องแข่งกันนะคะแต่ว่ามันจะเป็นสักวันดีๆสักวันหนึ่งอะค่ะในรอบ1ปีที่เขาใหญ่ปลอดรถถึงแม้จะปลอดแค่ 3-4 ชั่วโมงแต่ว่านี่คือความตั้งใจในการปักหมุดสีเขียวให้กับพื้นที่นี้
ก็สำหรับ Sounds of Earth SOE จากสมาคม DTEC นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าดีใจมาก เพราะว่าความสมบูรณ์ในการเดินทางของการทำอะไรที่มีความเอกลักษณ์เฉพาะจริง ๆ ในคอนเซปต์ของการเป็นสุนทรีนุรักษ์ ผสมผสานไปกับเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยว และสุดท้ายก็ไปแตะที่อุตสาหกรรมไมซ์เนี่ยก็คงจะได้เห็นพัฒนาการของเราต่อพร้อมกันไปเรื่อยๆ เพราะว่านี่เป็นความ unique และความโดดเด่นในเรื่องการทำสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นสุนทรีนุรักษ์นะครับเป็นเรื่องของ Green เป็นเรื่องของ ESG
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม CP RAM The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน
ปตท.พลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
ช่วง Happy Rewards สุข Reward
กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวจัดกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับครอบครัวในชุมชน Fam Play Showcase พื้นที่สร้างสรรค์สำหรับครอบครัวในชุมชน เสริมศักยภาพให้ชุมชนและสังคมมีบทบาทในการสนับสนุนและพัฒนาครอบครัว ร่วมกันทำให้ชุมชนมีสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่ ปลอดภัย เอื้อต่อกระบวนการเรียนรู้ในการเลี้ยงดู ดูแลสมาชิกครอบครัวทุกช่วงวัย
ต้องขอบคุณตัวอย่างครอบครัว 5 พื้นที่ที่นำมานำเสนอในวันนี้นะครับ ที่สำคัญคือกรมกิจการสตรี โดยเฉพาะยิ่งผู้บริหารของกรมจะนำข้อมูลจากการถอดบทเรียนกันนี้ไปขยายพื้นที่ต่อ เป้าหมายสุดท้ายที่อยากจะเห็นคือครอบครัวสังคมไทย มีความอบอุ่น มีความเข้มแข็ง ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับพี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขที่สำคัญคือมีครอบครัวที่อบอุ่น มีครอบครัวที่เข้มแข็ง ขอบคุณครับ
วันนี้เราได้มาทำกิจกรรมนะคะ พื้นที่สร้างสรรค์สำหรับครอบครัวในชุมชนค่ะ ก็อยากเรียนเชิญนะคะประชาชนทั่วไปแล้วก็ในชุมชนนะคะ เข้ามาทำกิจกรรมในพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับครอบครัวในชุมชนนะคะ เรามาร่วมกันสำหรับเปิดพื้นที่ให้เด็กนะคะ ผู้สูงอายุนะคะ ทุกช่วงวัยได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในพื้นที่ของชุมชนในแต่ละชุมชนนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ซึ่งในชุมชนเองนะคะเป็นช่วยคิดแล้วทำนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้ร่วมกันค่ะ
จากเด็กสาววัยรุ่นสานฝันของพวกเธอเพื่อให้ได้เป็นเจ้าหญิง T-Pop Idol คนแรก ด้วยความสามารถที่หลากหลายร้องเด่นเต้นได้สไตล์โดน จนได้ผ่านเข้ารอบ 12 คนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโครงการประกวด Princess Tiara รายการเรียลิตี้ 24 ชั่วโมงรายการใหม่ ที่มาพร้อมความฝันในการเป็นเจ้าหญิงไอดอลคนแรกของประเทศไทยดำเนินรายการโดย Idol MI Academy ที่เฟ้นหาผู้ชนะเซ็นสัญญาเป็นศิลปิน และมีผลงานเพลงกับค่าย Idol MI Academy ค่ะ
เรานะคะได้จัดรายการ Princess Tiara นะคะมา ให้น้องๆทั้ง 12 คนนะคะ ซึ่งเป็นเกรซี่ของเราในวันนี้นะคะ รายการนี้นะคะทำขึ้นมาเพื่อที่ว่าอยากให้น้องๆนะคะ ใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ ร้องเล่นเต้นรำเพื่อที่จะสร้างให้น้องเป็นเจ้าหญิงนะคะ คนแรกในประเทศไทยนะคะ ก็ฝากรายการ Princess Tiara ไว้ให้กับผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ให้กำลังใจน้องๆ ติดตามทุกๆวันได้เลยนะคะ
อยากจะขอทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง 12 คนนะคะ แล้วก็รักใครเชียร์ใครก็อย่าลืมมาเชียร์กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดโหวตนะคะ สามารถดูได้ที่ YouTube นะคะ มาเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ในฐานะที่ครูมิกกี้สอนร้องเพลงและร้องไกด์ร้องคอรัสนะครับจากที่แกรมมี่ผมคิดว่าเด็กๆพวกนี้จะเป็นอนาคต ที่ดีที่สุดและทำให้ทุกคนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการร้องเพลงอย่างใหม่ๆ แล้วก็การที่ทำให้เรายืนอยู่บนเวทีอย่างสง่างาม อยากให้ทุกคนมีความสุขกับ The Princess Tiara ครับขอบคุณครับ
สมาคมเพื่อการส่งเสริมการส่งออกผักและผลไม้แห่งประเทศญี่ปุ่นร่วมกับศูนย์ส่งเสริมผลิตภัณฑ์อาหารญี่ปุ่นไปยังต่างประเทศและเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลกรุ๊ปธุรกิจค้าปลีกฟู้ดรายใหญ่ของประเทศไทยร่วมมือกันจัดงาน Experience the Japanese Fresh Fruits and Vegetable Fair เพื่อเป็นการส่งเสริมการขยายการส่งออกผักและผลไม้ในท้องถิ่นตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมนี้ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2568
今年度、日本産青果物のプロモーションは、お子さんを持った比較的若い年代の家族っていうのをターゲットにしています。日本産の青果物っていうのは、まるでその我が子、赤ちゃんを大事に育てたのと同じように生産者が大事に育てていて、でそれを大事に育てた子供が食べて笑顔になる。この生産者の思いと、で子供が安心安全で美味しい日本産のフルーツを食べてもらうことで、親も笑顔になると。この笑顔がどんどん拡大していくためにも、日本産青果物をどんどん食べていただきたいなと思います。
ปกติเป็นคนที่ชอบทานอยู่แล้ว แล้วก็ทุกครั้งที่เวลาไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นคนที่สรรหาผลไม้ญี่ปุ่นต่างๆในฤดูกาลนั้นมาทาน แต่ตอนนี้ที่มีมาในประเทศไทยแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าดีมากเลย เราไม่ต้องหิ้วกลับมาแล้ว แล้วเราก็มีผลไม้คุณภาพดีๆ อร่อย แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายแบบในตามฤดูกาลเขาในเมืองไทยเลยนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยร่วมกับหอการค้าไทยและสภาวัฒนธรรมไทยจีนและส่งเสริมความสัมพันธ์ร่วมภาคีลงนามความร่วมมือในการจัดหลักสูตรเทพเซียนหรือหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านองค์ความรู้และความร่วมมือทางธุรกิจจีนซึ่งเป็นการยกระดับหลักสูตรเทพเซียนในมิติต่างๆให้ดียิ่งขึ้นทั้งการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรให้สามารถดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ
สิ่งที่หลักสูตรเทพเซียนดำเนินการเนี่ยเราเปิดมาแล้วทั้งหมด 5 รุ่นนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราดำเนินการเราก็ได้ประสานแล้วก็ไปพูดคุยกับทางสถานทูตจีนถึงกรอบของหลักสูตร แล้วก็แนวทางในการที่จะฝึกอบรม ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเราก็เปิดรับนักศึกษามาเป็นระยะเวลาทั้งหมด 4 รุ่นแล้วนะครับ และกำลังจะเปิดต่อไปนะครับเรื่อยๆ ซึ่งบุคคลที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่เป็นผู้มีความสนใจทั่วไปโดยเฉพาะยิ่งนักธุรกิจที่ต้องการรู้จากประเทศจีน หรือทำความ การค้าการขายกับประเทศจีนอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เป็นหน่วยราชการที่มาสร้างความเข้าใจร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์ร่วมกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเข้ามาเรียนในหลักสูตรเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าท่านทำธุรกิจตรงจุดนี้ ท่านควรจะเริ่มต้นที่ประเทศจีนที่มณฑลใด และจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างในการเตรียมตัวเพื่อต่อยอดการค้าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนครับนี่คือสิ่งที่เราเตรียมไว้ในหลักสูตรเทพเซียนครับ
สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพื้นที่พิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ประกาศผลรางวัลการประกวดกลุ่มเยาวชนนักผลิตสื่อสร้างสรรค์ EEC Square ปี 2567 EEC Square Young Content Creator ในหัวข้อ นี่แหละภูมิปัญญาบ้านฉัน This is my local wisdom มอบรางวัลสุดยอดครีเอเตอร์เยาวชนนักผลิตสื่อสร้างสรรค์สร้างเครือข่ายเยาวชน ผลักดันศักยภาพสู่การเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์
ก็ผมคิดว่าดีนะฮะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราทำเน้นในเรื่องวิชาการเยอะนะครับพยายามเรื่องในเรื่องที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความสามารถในการเรื่องทำพวกเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี แต่ปีนี้เรามาทำเปลี่ยนในเรื่องเชิงสังคมเรื่องใกล้ตัวมากขึ้น ก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะครับเพราะถือว่าทุกคนสามารถจะมีส่วนร่วมได้ เด็กที่เรียนหนังสือไม่เก่งก็สามารถเข้ามาทำงานในลักษณะนี้แบบนี้ได้
พวกเรามาจากโรงเรียนสุนทรภู่พิทยา รู้สึกดีใจมากค่ะ ภูมิใจมากๆค่ะ เพราะว่าเราได้นำท่านปู่ผู้อะค่ะ มาให้ทุกคนได้รู้จักนำประเพณีนำภูมิปัญญาของเราค่ะ เอามาแค่ให้ทุกคนได้รู้จักค่ะคือดีใจมากๆเลยค่ะ
นอกจากนี้ EEC ผู้ใหญ่ใจดียังมอบรางวัลพิเศษ สร้างโอกาสต่อยอดผลงานและพัฒนาศักยภาพให้แก่น้องๆเยาวชนที่ได้รับรางวัล โดยให้น้องได้ร่วมงานหรือฝึกงานกับทีมงานระดับมืออาชีพ ตลอดจนสร้างประสบการณ์ทำงานกับแบรนด์สินค้าต่างชาติระดับโลก ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่จะทำให้น้องๆเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ผ่านการทำงานกับมืออาชีพและผู้ที่คร่ำหวอดในวงการบันเทิงทั้งไทยและสากล
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม CP RAM The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน
ครบรอบ 52 ปีวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งมีเป้าหมายขับเคลื่อนนโยบายภาครัฐโดยมุ่งผลักดันให้สหกรณ์ภาคการเกษตร ภายใต้หัวข้อ ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิกสหกรณ์ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำมาเพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิกสหกรณ์
นโยบายหลักของกระทรวงเกษตรก็คือ ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกสหกรณ์ ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็รับนโยบายนี้มา ขับเคลื่อนนะครับ เพื่อก่อให้เกิด ผลดีต่อพี่น้องประชาชนนะครับ โดยที่ในเรื่องการตลาดนำนั้นนะครับ ก็จะมีเรื่องของการส่งเสริมการผลิตให้กับสมาชิกสหกรณ์นะครับ โดยเฉพาะสหกรณ์การเกษตร แล้วในเรื่องของนวัตกรรมที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านได้เน้นย้ำก็คือ ให้เราเนี่ยพัฒนาเรื่องนวัตกรรมที่จะช่วยในการดำเนินงานของสหกรณ์นะครับ ป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับสหกรณ์นะครับ
เป้าหมายการทำงานภายในปี 2568 กรมส่งเสริมสหกรณ์จะมุ่งพัฒนาสหกรณ์ให้เป็นสถาบันเกษตรกรที่มีบทบาทในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก และพัฒนาบุคลากรกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้มีศักยภาพในการทำงานสูง สามารถเข้าไปดำเนินงานร่วมกับสหกรณ์ที่รับผิดชอบได้ เพื่อให้สามารถดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมาย โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านการดูดไขมัน 365 MC ประเทศไทยเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ที่โรงพยาบาลศัลยกรรม เอเปกซ์ สาขาเพลินจิตชั้น 4 และภายในงานยังมีกิจกรรมเสวนาในหัวข้อ 365 MC Thailand The Next Success Story ด้วย
I met Dr. Nan in Thailand, and I was so impressed by her excellency and by her enthusiastic passion. So I decided to make collaboration with Apex. 365MC and 365MC LAMS is only for body sculpting aesthetic special procedure. 365MC always focus only on body sculpting by LAMS. So we accumulate millions of cases and we have very, very, very big experiences. So I believe if the 365MC and Apex co-work together, probably we can provide really, really good customer experience to Thailand customers. And probably I believe we can contribute to the development of aesthetic and cosmetic industry of Thailand.
สมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยร่วมกับสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทย สมาคมแป้งมันสำปะหลังไทย และสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดสัมมนามหันตภัยโรคใบด่าง วิกฤตมันสำปะหลังไทยไม่มีทางรอด เน้นย้ำถึงความสำคัญของปัญหาโรคใบด่าง ที่กำลังระบาดในต้นมันสำปะหลังทั่วประเทศ
ครับจริงๆมันสำปะหลังเนี่ยส่งไปจีนแทบทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพิ่มผลผลิตได้ เราก็จะทำให้ชาวนาชาวไร่มีรายได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับปัญหาตอนนี้พอมีใบด่างเนี่ยผลผลิตออกมาก็น้อย เราก็ทำยังไงที่จะแก้ไขเรื่องนี้นะครับเพราะผมเหมือนที่ผมบอกอะผมเองกระทรวงพาณิชย์เองไม่ได้มีความชำนาญในเรื่องการปลูก หรือปัญหาของโรคคงต้องประสานกระทรวงเกษตรอาจจะต้องเอาตรงๆอันไหนที่เรามีความชำนาญ ถ้าท่านบอกให้เราไปขายของให้ เราจะไปขายของให้ฮะแต่ถ้าเกิดบอกว่าปัญหาเรื่อง พืชเนี่ยเราคงต้องปรึกษากระทรวงเกษตรนะครับ ผม ยืนยันว่าจะไปติดต่อกระทรวงเกษตร และให้ประสานงานกับทางสมาคมมันสำปะหลังนี้นะครับครับผม
มีผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขาได้ให้ข้อมูลและแนวทางในการแก้ไขปัญหา โดยเน้นที่การใช้พันธุ์ต้านทาน การควบคุมแมลงหวี่ขาว ยาสูบ และการเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบ และควบคุมโรคในพื้นที่ปลูก เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายที่รุนแรงขึ้นอีก พร้อมสร้างความตระหนักรู้ให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องด้วย กรมสุขภาพจิตเชิญชวนเยาวชนคนรุ่นใหม่สมัครเข้าร่วมแข่งขัน To be Number One Teen Dancersize Thailand Championship 2025 ชิงถ้วยพระราชทานจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี
เราอยากจะบอกว่ามันผ่านมาตั้ง 22 ปีเนี่ยต้องถือว่าเราประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าได้รับความร่วมมือจาก น้องๆที่เข้าประกวดเพิ่มจำนวนขึ้นทุกปี ถ้าจะเรียกว่าเป็น ตัวชี้วัดหนึ่งของความสำเร็จเนี่ยป้าว่าอันนี้ใช้ได้เลย อันหนึ่งที่ป้าภาคภูมิใจในตัวเด็กของเราก็คือว่า เขาไม่ใช่แค่มาเต้นฉาบฉวยหรือ ทางผ่าน แต่เขาจริงจังกับสิ่งที่เขาชอบและสนใจ เมื่อเขารักการเต้นเขาก็ไปให้สุดทางของเขา วันนี้เขาถึงประสบความสำเร็จและมันก็นำมาซึ่ง ความสำเร็จของโครงการ To be Number One ค่ะ
ในส่วนนี้เป็นส่วนที่ เรียกว่าในวัยเด็กวัยรุ่นนะครับ ก็โดย ปกติของเขาเองแล้วเนี่ยก็จะกระโดดโลดเต้นหรือมีความสนุกสนานในตัวอยู่แล้ว การใช้ ดนตรีนะฮะหรือการใช้การเต้นเป็นกลไกเนี่ยก็จะทำให้เขาได้มี สิ่งที่มารวมกัน แล้วก็เพื่อที่จะให้มีเป้าหมายครับการหล่อหลอมการอยู่ร่วมกัน การมีระเบียบวินัยการฝึกความอดทน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำให้หล่อหลอมเขาเนี่ยให้โตเป็นเด็กที่มีคุณภาพ เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ เป็นวัยรุ่น และเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคมต่อไปนะครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการไอคอนสยาม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตท.พลังที่ส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน และ CP RAM แล้วกลับมาพบกับช่วงเวลาดีๆ ที่มาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจในสัปดาห์หน้ากับรายการ Happy Season ติดตามรับชมได้ทุกวันศุกร์เวลา 15 น.ถึง 15:25 น.สวัสดีค่ะ